Welcome to my party, we're just getting started. A life is a dream or a nightmare scarring. Hand me a drink, 'cause I think I'm going all in. Get me a shrink who can catch me when I'm falling. Cover up my scars, flip the handlebars. Crashing in my car, wake up in a bar.
右サイドへ向いて、ゼードルからフ ィーゴ。
I'll be a superstar, just on my avatar.
フィーゴ
This world is so bizarre, empty out the reservoir.
いけ るか。
Yeah. I'm taking six shots, yeah, straight to the face. And I wanna get lost, I'm sick of this place. Don't know how to stop when I'm feeling this way.
ね。シュ ート。
So I'm taking six shots till I'm feeling okay.
いやー、追加点。
I think I'm going crazy, don't think I'll get home safe.
フィーゴ、こ こで期待に 応えました。
So I'm taking six shots, all straight to the face.
待望の一発目。
I'm taking
And I'll follow you back to your room, watching you bloom in the light of the moon.
สวัสดีครับ เรากลับมาในช่วงของรีวิวเวลตันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะพามาดูนักเตะ Epic Player ของเรอัลมาดริดในแพ็คปัจจุบันอีกหนึ่งคน ซึ่งหลายคนบอกว่านี่ละเปิดแพ็คนี้เพราะว่าอยากได้คนนี้มากที่สุดนะฮะ ใช่หรือเปล่าหรืออย่างไรด้วยเหตุผลประการไฉนนะครับ ไปดูกันครับผม ปีกจอมเทคนิคสูงหนึ่งในตำนานกาลาติกอสแห่งเรอัลมาดริดหลุยส์ฟิโก้ครับ ฟิโก้เป็นชาวโปรตุเกสนะครับ เกิดที่ประเทศโปรตุเกสโดยกำเนิดนะครับ แล้วก็เริ่มเล่นฟุตบอลอาชีพในตำแหน่งปีกซ้ายให้กับสปอร์ติ้งลิสบอนในปี 1989 และถูกเรียกตัวติดทีมชาติโปรตุเกสในปี 1991 นะครับ หลุยส์ฟิโก้เคยมีปัญหาในการย้ายทีมไปเล่นในซีเรียอาในช่วงปี 1995 นะครับ เนื่องจากว่าเขาไปเซ็นสัญญาซับซ้อนนะครับระหว่างยูเวนตุสกับปาม่านะครับผิดกฎเกาโช ก็เลยถูกสั่งห้ามย้ายไปเล่นในอิตาลีเนี่ยเป็นเวลา 2 ปีเลยนะครับทำให้บาร์เซโลนาที่จ้องอยู่แล้วนะครับได้ตัวหลุยส์ฟิโก้ไปนั่นเองนะครับเรื่องราวพลิกๆที่น่าตื่นเต้นเริ่มต้นตรงนี้แหละครับในถิ่นคัมป์นูเขาลงเล่นในตำแหน่งปีกขวาและใช้เวลาไม่นานในการปรับตัว และภายในเวลา 4 ปีฟิโก้ก็ได้เป็นขวัญใจของชาวกาตาลันไปในที่สุดนะครับฟิโก้อยู่กับบาร์ซ่า 5 ฤดูกาลนะครับลงเล่นไปทั้งหมดรวมทุกรายการเนี่ย249 เกมนะครับทำประตูได้ทั้งหมด 45 นัดคว้าแชมป์ลาลิก้า 2 ครั้งนะครับโคปาเดเลอีก 2 ครั้งนะครับเรื่องราวของฟิโก้กับบาร์ซ่าดูเหมือนว่าจะเป็นไปได้สวยงามนะครับแต่ทว่าในปี 2000 นะครับก็เกิดจุดแตกหักระหว่างฟิโก้กับบาร์เซโลนานะครับมีข่าวว่าเขามีปัญหาภายในกับทีมนะครับและด้วยประธานคนใหม่อย่างโจนกัสปาสนะครับได้ประกาศว่าสโมสรใดก็ตามที่ยอมฉีกสัญญาหลุยส์ฟิโก้ในจำนวนเงิน 62 ล้านปอนด์ก็สามารถเอาฟิโก้ไปได้เลยนะครับโดยที่อาจจะไม่ทันคิดว่าราชันชุดขาวเรอัลมาดริดณขณะนั้นเนี่ยแต่งตั้งฟลอเรนติโน เปเรสขึ้นมาเป็นประธานสโมสรคนใหม่นะโดยเขามีนโยบายจะล้างหนี้ให้กับเรอัลมาดริดนะครับรวมถึงการสร้างซูเปอร์สตาร์มาประดับทีมโดยใช้ชื่อว่าโปรเจกต์กาลาติกอสนะครับผมอ้าวแบบนี้ก็เสร็จซีเสร็จหมูเลยนะครับเปเรสแจ้งว่าเขาจะนำตัวหลุยส์ฟิโก้มาจากบาร์เซโลนาให้ได้ด้วยกลอุบายของเปเรสที่เข้าทางเอเย่นของฟิโก้จนมีเงื่อนไขบางอย่างเกี่ยวกับตัวเงินที่ทำให้เขาปฏิเสธไม่ได้และบาร์ซ่าที่มีปัญหาภายในต้องการขายเขาออกไปทางหลุยส์ฟิโก้จึงยอมแตกหักกับบาร์เซโลนาและได้มาเปิดตัวกับเรอัลมาดริดในที่สุดนะครับนั่นคือปี 2000-2001 นะครับซึ่งเป็นฤดูกาลแรกที่หลุยส์ฟิโก้เล่นให้กับเรอัลมาดริดนะครับแล้วก็เป็นร่างที่ Epic Player ของเราในคลิปนี้นะครับเป็นฤดูกาลเดียวกันก็คือ 2000-2001 ผมไม่แน่ใจว่าเกมจะสื่อเรื่องของการย้ายทีมหรือว่าผลงานในสนามมากกว่านะครับแม้ว่าแฟนบอลบาร์ซ่าส่วนหนึ่งเนี่ยจะสาปส่งเกียรติชังฟิโก้ขนาดไหนแต่ด้วยความเป็นมืออาชีพฟิโก้ก็ยังตั้งใจทำหน้าที่ของเขาให้ดีที่สุดนะครับและไม่ตอบโต้แฟนบอลบาร์ซ่าในช่วงที่เขาอยู่กับเรอัลมาดริดกลับกลายเป็นแรงผลักดันยิ่งทำให้ฟิโก้เค้นฟอร์มเก่งออกมาได้อย่างสุดยอดนะครับในฤดูกาล 2000-2001 ก็คือเป็นปีแรกที่ย้ายมามาดริดนะครับปีแรกก็พาสโมสรเนี่ยคว้าแชมป์ลาลิก้าได้สำเร็จเลยนะครับและในปี 2000 เขาก็คว้ารางวัลบาลงดอร์อีกด้วยนะครับอยู่กับมาดริด 5 ปีนะครับลงเล่นรวมทุกรายการไปทั้งหมด 245 นัดทำประตูได้ทั้งหมด 58 ลูกนะครับแล้วก็คว้าแชมป์ลาลิก้า 2 ครั้งนะครับยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอีก 1 ครั้งนะครับก่อนที่ในปี 2005 ก็ย้ายไปเกาโชซีรีอาไปเล่นให้กับอินเตอร์มิลาน 4 ปี แล้วก็แขวนสตั๊ดในเวลาต่อมานะครับนั่นคือที่มาของหลุยส์ฟิโก้ร่างปี 2000-2001 กับสีเสื้อของเรอัลมาดริดนะครับส่วนในเกมร่างนี้นะครับเดี๋ยวจะพาทุกคนมาดูนะครับทำไมหลายหลายคนบอกว่าเฮ้ยผมอยากได้ฟิโก้มากที่สุดในแพ็คนี้แล้วนะครับทั้งที่ Big Time เนี่ยเป็นลาอูกอนซาเลสที่ตัน100แต่หลุยส์ฟิโก้เนี่ยทำได้สูงสุดอยู่ที่ 99 เท่านั้นเองนะครับผมทำไมล่ะหลุยส์ฟิโก้มันเด่นยังไงมันดียังไงสำหรับร่างนี้นะครับเดี๋ยวจะพาทุกคนมาดูกันนะครับเหตุผลแรกนะครับหลุยส์ฟิโก้เป็นนักเตะตำนานที่น้อยคนนักที่จะมีสไตล์เป็น Prolific Winger ปีกสูงและตำแหน่งหลักเป็นปีกสูง RWF ด้วยนะครับเหตุผลที่2นะครับเขามีสกิล Pinpoint Crossing นะครับ <laughs> นี่น่าจะนึกออกแล้วนะครับเพราะว่า Pinpoint Crossing จะเป็นสกิลที่ช่วยให้เราเปิดบอล cross บอลจากด้านข้างด้วยวิถีบอลที่มันแม่นยำและน่ากลัวนะครับผมเหตุผลที่3นะครับฟิโก้เป็นปีกขวาที่ถนัดเท้าขวาเป็นเท้าหลักนะครับการใช้เท้าซ้ายเนี่ยคือใช้น้อยครั้งมากความถี่ในการใช้น้อยนะครับไม่ค่อยใช้เท้าซ้ายนะครับเพราะฉะนั้นสไตล์การเล่นก็คือเปิดโหม่งนั่นแหละครับผมเล่นปีกขวาเปิดโหม่งเฮ้ยมันจะเก่งเหมือนกับเบคแฮมหรือเปล่าแต่ว่าเบคแฮมจะเป็น cross specialist นะครับฟิโก้เป็น prolific winger นะครับมาดูกันครับสำหรับร่างนี้เนี่ยเราสามารถอัพลุยฟิโก้ไปในสายเปิดโหม่ง gaming ได้เลยนะฮะแต่ต้องบอกก่อนนะครับว่าถ้าเกิดใครจะอัพตามผมเนี่ยจะได้ค่าพลังตันรวมโบนัสอยู่ที่ 98 นะฮะไม่ถึง 99 ถ้าใครอยากได้ 99 กด auto ไปเลยนะครับผมสำหรับ patch นี้เนี่ยสิ่งที่เราจะเสียสละลุยฟิโก้ซึ่งเขาเด่นเรื่องของการครองบอลอยู่แล้วนะครับเนี่ย dribbling 94 92 แต่ว่าใน gameplay ตอนนี้เนี่ยให้ล็อกบอลดีแค่ไหนนะครับก็โดนจิ้มทีเดียวกระเด็นเหมือนกัน <laughs> ล็อกบอลไม่ค่อยผ่านนะครับเพราะฉะนั้นผมจะลด dribbling เหลือ 8 เสียสละ ball control ให้เหลือ 88 นะครับในขณะที่ dribbling ยังคง 90 สีเขียวเข้มเหมือนเดิมนะให้คุณสังเกตที่ finishing นะครับ79 สีส้มนะถ้าเป็นตัวอื่นนะฮะผมจะใส่ให้มันเป็น 80 สีเขียวอ่อนไปเลยนะครับแต่ว่าลุยฟิโก้เล่นปีกขวาถนัดเท้าขวาการจบสกอร์ผมว่าไม่ค่อยได้จบเลยครับไม่ค่อยได้ล็อกตัดเข้าไปยิงเองเลยครับเป็นการเน้นเปิดมากกว่านะครับผมเรื่องของการเปิดโค้ง 83 ก็พอแล้วเนาะจริงๆ ถ้าอยากจะเพิ่มเปิดโค้งต้องไปเพิ่ม finishing เนี่ยมันจะไปเพิ่มอย่างอื่น แต่ว่าค่าพลังมันจะไม่ลงตัวนะฮะถ้าเกิดว่าคุณอยากจะเน้นเปิดโหม่งด้วยความแม่นยำนะครับสิ่งที่จะลดอีกนะครับก็คือ lower body strength นะครับผมลดจาก 8 เหลือ 7 นะครับมันจะไปลดการเตะแรง kicking power เรื่องของ speed นะครับผมแต่ว่า speed ต้นเราไม่แตะนะ ยังคงอยู่ที่ 90 สีเขียวเข้มเหมือนเดิมนะครับ เราได้ point คืนมา 14 point แล้วนะครับ ทีนี้ 14 point ทั้งหมดนี้นะครับ เราจะไปใส่ที่ passing ครับทุกคน ใส่ไปให้หมดเลยป้าบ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 นะฮะ passing เป็น 10 ไปเลยจ้า แล้วคุณดูที่ lofted pass นะครับ เป็น 90 สีเขียวเข้มไปเลย เป็นค่าพลังอีกสเกลสีเขียวแบบสูงสุดไปเลยนะฮะ ให้สุดปังไปเลยครับผม แต่ย้ำอีกทีนึงนะครับ เราจะไม่ได้ลุยฟิโก้ตันถึง 99 เราจะได้ฟิโก้ตัน 98 นะครับ เพราะว่านี่เป็นการผ่าตัดค่าพลังไส้ในที่ โอ้โห น่าจะเป็นการผ่าตัดใหญ่เลยครับ มีความซับซ้อนพอสมควรเลยนะครับ แล้วก็ไม่ได้อัพค่าทีมด้วยนะ คือใครอยากจะให้ไส้ในสวยๆในการเปิดโหม่ง gaming นะครับผมอัพแบบนี้เลยนะฮะไม่ได้ทำตามก็ไม่ว่านะอันนี้แบบผมก็คิดไต่ตองมา 800 ตลบนะครับว่า ถ้าเกิดว่าเราไม่เอาค่าพลังสวย 99 เนี่ย 98 เราก็ต้องเอาให้คุ้มค่านะ ถ้าเกิดใครอยากได้ 99 มันปรับได้เปล่า มันปรับได้ 99 แต่ว่า passing มันจะไม่สุดเท่านี้นะครับ มันอาจจะต้องพลิกแพลง มันอาจจะต้องเสียสละค่าพลังแบบว่าความสวยงามนิดนึงนะครับผมมาดูผลลัพธ์ของเรานะครับ เกมรุกเราได้ 78 นะฮะ ball control dribbling tight possession นะครับ dribbling เรายังคง 90 สีเขียวเข้มอยู่เหมือนเดิมนะฮะ low pass lofted pass 88 90 สวยงามอร่ามแท้เลยนะครับ โดยเฉพาะ lofted pass เราตั้งใจอยากได้ 90 นะ จบสกอร์ยังคง 79 เหมือนเดิมนะ ยิงลูกฟรีคิก 76 นะครับ ลูกโค้ง 83 ลูกโค้งมันต้องเพิ่ม finishing นะฮะ มันจะน้อยไปใหญ่ มันจะได้แบบตัน 97 96 มันน้อยมากนะครับผม <laughs> speed 81 speed ต้นเรายังคงอยู่ที่ 90 นะ เอาไว้กระชากหนีนะ แล้วก็เปิดนะครับ ส่วนที่เหลือยังโอเคอยู่นะครับผมเท้าขวาก็เป็นเท้าหลักนะครับ เปิดโหม่ง gaming <laughs> skill มาไล่ดูนะครับ มี Scatter Fence Marseille Turn นะฮะ Cut Behind Turn Sole Control นะฮะ มี 4 skill ครองบอลไม่มี double touch นะครับ มี skill ยิงปั่นไกล long range curler นะฮะ แต่ต้องยิงด้วยเท้าซ้ายนะครับ First time shot ยิงจังหวะเดียว one touch pass weighted pass และ pinpoint crossing นะครับ ถ้าไม่มี pinpoint crossing คงไม่ได้อัพสายเปิดโหม่งนะครับ outside curler ก็มีนะเผื่อตัดเข้าไปไหนแล้วยิงปั่นก้อยข้างเท้าด้านนอกนะครับ ย้ำแล้วนะครับว่าอัพแบบนี้เนี่ยได้ตัน 98 นะครับ ไม่ถึง 99 นะครับ ถ้าเกิดอยากได้ 99 ข้างนอกสวยๆ แล้วข้างใน passing ดีด้วยเนี่ย มันก็ไม่ถึง 90 แบบนี้นะครับ บางคนอาจจะไปดูในแอป Database ว่ายังไงก็บวก2 point 2 point นะครับ แต่ส่วนตัวอย่างที่ผมบอกเสมอนะครับ ผมอิงที่เรื่องของค่าพลังในเกมเป็นหลักไว้ก่อนนะครับผม เพราะฉะนั้นนะครับ การเล่นลุยฟิโก้คือคล้ายๆกับเบคแฮมนะ คล้ายๆกับเบคแฮมคล้ายๆกับเคียซ่าเลยนะครับ คือเน้นเปิดโหม่งนะครับ เปิดด้วยขวานะครับปีกขวาถนัดเท้าขวาดังนั้นแน่นอนนะครับ เปิดโหม่งไม่ต้องสงสัยเลยนะครับ และยิ่งถ้าเกิดว่าคุณมีตัวเปิดบอลจากตอนลึกนะครับ คอยวางบอลยาวให้ฟิโก้นะ ทีมนี้เนี่ยผมใช้เป็นซีดอฟด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าจะรีวิวซีดอฟให้รับชมกันด้วยนะครับ ให้ครบไปเลยสำหรับ Epic ในรอบนี้นะครับผม Prolific Winger ยืนเลาะริมเส้นอยู่แล้วนะครับ แต่ก็มีบางจังหวะที่วิ่งตัดเข้าในมาล้วงบอลบ้างมาเชื่อมเกมบ้างหรือว่าตัดเข้าในเพื่อลุ้นทำประตูบ้างนะครับ แต่หลักๆเนี่ยยืนเลาะริมเส้นอยู่ แต่ไม่ได้รอเหมือนกับ Cross Specialist นะถ้าเป็นสไตล์ cross specialist เหมือนเบคแฮมเหมือนคอสติดเนี่ยอันนี้แบบสุดเกินไปนะ อันนี้ยืนรอริมเส้นสุดเกินไปไม่รอทำอย่างอื่นเลย รอเปิดบอลอย่างเดียวเลยนะครับ แต่สำหรับ Prolific Winger ก็มีจังหวะอื่นให้เล่นด้วยนะครับ ดูจังหวะนี้ครับ เปิดเข้าใส่แล้วคุง นี่ขนาดผมใช้ลาอูเป็นหน้าเป้านะครับ เพิ่นว่าในการเล่นรีวิวเนี่ยผมใช้คู่กันก็เลยใช้เป็นลาอู ยืนเป็น CF หน้าเป้า แต่ก็เดี๋ยวจะมีบางจังหวะที่ส่งเฟอร์นันโด มอริเอนเตสนะครับเจ้าไวหาอีกหนึ่งคนนะครับในการเปิดมงเนี่ยมาเล่นคู่กับ ฟิโก้นะ combo ใส่กันนะครับผมมีซีดอฟนะคอยออกบอลจากตอนลึกนะครับ โอ้โห super combo set เนี่ยคือแบบว่าเปิดมงทั้งเกม <laughs> แต่ผมก็ไม่ได้เปิดมงทั้งเกมนะ เพราะว่าเล่นพร้อมๆกันก็เลยต้องเล่นหลายๆจังหวะนะครับ ดูจังหวะนี้ประคองประคองแล้วเปิดดูวิธีบอล ลูดิเกอร์ตัน 98 บอกเลยไม่เสียของนะครับ เพื่อเอาไว้เปิดชการชนีนะ <laughs> เปิดบอลแม่นกว่าเดิมเยอะนะ ดูจังหวะออกบอลของซีดอฟนะครับ บางทีมีเกินมีขาดบ้างนะครับ มาแล้วจ้า ไปแล้วจ้า ไปแล้วจ้า speed มี speed ต้นเรายังมีนะครับ เปิดโค้งแล้วโขกลูกนี้ ซ้ำอีกทีหนึ่ง มันเลยแหละ เปิดโมง gaming มันเลยแหละ แล้วดูซีดอฟออกบอลจากตอนลึกครับ ดูประคองจังหวะดีๆนะครับ speed ไปแล้ว <laughs> โดนกองหลังชนกระเด็น อันนี้ช่วยไม่ได้ครับ gameplay ตอนนี้ต้องระมัดระวังในการเข้าปะทะนิดนึงครับ กระชากหนีกระชากได้ระวังโดนวิ่งแซง วิ่งทันแล้วจ้า <laughs> ต้องรีบไปซะด้วยแม่แบ็ควิ่งตามทันนะครับ ให้เร็วขนาดไหนเดี๋ยวต้องระวังด้วยนะครับมา ถ้าวิ่งหนีนี่ต้องอย่าให้เห็นฝุ่นนะครับ ต้องไปให้ไกล <laughs> ต้องไปทั้ง3ทุ่งนานะครับนี่เป็นไง โดนดักทันแล้วนะครับ วิ่งเอาชนะกองหลัง วิ่งเอาชนะแบ็คลำบากนะครับ turn ใส่ซะเลยแล้วเปิดเตะอัดซะเลยโมโห <laughs> เล่นลำบากขึ้นเยอะครับปีกถ้าจะเกิดจะเล่นใช้ความเร็วนะครับ ต้องแทงแล้วให้หลุดแบบนี้เลยนะครับ มาลูกนี้รอพร้อมไหมจ๊ะ เปิดเลียดเลียดก็ได้ อัพ passing มาขนาดนี้แล้วนะครับ อย่าให้เสียของนะ <laughs> เน้นเปิดโหม่งไปเลย ดักได้ไปประคองไปแล้วกระชาก เรากระชาก 90 อยู่แล้วนะครับ เปิดโค้งโค้ง คุณดูวิถีบอลดิมี pinpoint crossing นะครับ และความแม่นยำก็สูงนะครับ ที่เหลือก็ขึ้นอยู่กับว่ากองหน้าจะโขกได้หรือเปล่านะครับ ดูอีกทีหนึ่งดิ บางทีเป้าหมายในกรอบเขตโทษมันมีหลายตัวนะ มันจะล็อกเป้าหมายได้คนเดียวนะครับดูจังหวะนี้มาอีกทีหนึ่งกระชากหนีอาราบาต้องไปให้ได้ต้องไปได้โอ้โอ้โอ้ไม่ได้ละยากละ <laughs> เล่นยากขึ้นบอกเลยปีกเล่นยากขึ้นนะครับจังหวะที่จะกระชากหนีแบ็คมีได้น้อยลงนะครับไม่ว่าความเร็วจะมากน้อยแค่ไหนนะครับเพราะฉะนั้นต้องให้ขาดแบบนี้ฮะต้องรอจังหวะให้แบ็คขุบเข้าในหรือแบ็คเติมขึ้นไปนะครับเปิดลูกนี้ ถ้าเป็นกองหน้าตัวใหญ่ๆถ้าเป็นกองหน้าที่ถนัดเรื่องลูกโหม่งนะครับผมว่าจะ combo กับฟิโก้ได้ดีทีเดียวนะครับผมโอ้โหดู <laughs> ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวอย่าฝืนอย่าไปชนกับกองหลังครับ ลาอู รอประคองอะชิง 1-2 กันแบบนี้พี่ชงให้น้องเอาไปเลยจ้า การที่เราจะเล่นหลุยฟิโก้โดยตัดเข้าในลุ้นทำประตูด้วยเนี่ยมันมีหรือเปล่ามันก็มีบ้างในบางครั้งนะครับแต่ว่าอย่างที่บอกอะฟิโก้คือเท้าหลักคือเท้าขวานะครับการใช้เท้าซ้ายมันก็ ไม่ค่อยใช้ความถี่ในการใช้มันน้อยมากนะครับเพราะฉะนั้นหลายๆครั้งก็ฝืนยิงด้วยขวานะครับนี่จังหวะวางบอลจากตอนลึกนะครับแล้วกระชากดูฮะโดนวิ่งดักทันตลอดนะกระชากไม่ค่อยหลุดอะถ้าเกิดว่าความเร็ววัดความเร็วกันนะปีกวิ่งไม่ค่อยหลุดอะไม่ว่าจะเร็วแค่ไหนก็ตามนะครับเพราะฉะนั้นต้องอาศัยแทงเอาหรือไม่ก็จังหวะแบบต้องหลุดจริงๆอ่ะจังหวะที่แบ็คหลุดตำแหน่งไปแล้วถึงจะไปได้นะครับดูฮะต้องหาตัวฝากอะเลาะริมเส้นไปได้ต้องหาตัวฝากแบบนี้นะครับถึงจะไปได้อะแล้วสักแป๊บเดียวเดี๋ยวก็วิ่งโดนตามทันนะ <laughs> เล่นลำบากเหลือเกินนะครับปีกตอนนี้โดยเฉพาะถ้าเกิดว่าใครถนัดเล่นความเร็วเนาะส่วนเรื่องของการอัพโดยลด dribbling ออกในช่วงต้นคลิปนะครับบางคนอาจจะเป็นห่วงเรื่องของการครองบอลนะเพราะฟิโก้เนี่ยเด่นๆเขาเรื่องเทคนิคเรื่องของการครองบอลเนี่ยหืออยู่เท้าอยู่แล้วนะครับแต่ตอนนี้เนี่ย gameplay มันเป็นแบบนี้ไงทุกคนเรื่องของการล็อกบอลครองบอลให้ล็อกไปเลี้ยงไปยังไงก็โดนกระแทกแล้วเหลี่ยมนิดๆหน่อยๆก็โดนกระแทกกระเด็นอยู่ดีนะครับเพราะฉะนั้นล็อกไม่ค่อยผ่านแล้วครับผมว่าเอาทรงๆไว้นะทรงๆไว้ยังพอที่จะเด่นเรื่องของการ dribbling การครองบอลอยู่เนี่ย90อยู่เนี่ยก็โอเคแล้วนะครับส่วนที่เหลือมาใส่ passing แบบนี้แหละครับดูวิถีบอลเดจริงๆฟิโก้เอามาเล่นเป็นปีกซ้ายก็ได้นะถ้าเกิดใครจะเน้นเอาฟิโก้มาเล่นแบบตัดเข้าในแล้วยิงอ่ะคุณก็เอาฟิโก้เล่นปีกซ้ายนะครับ Prolific Winger ก็ทำงานเหมือนกันแล้วก็ล็อกเข้าขวายิงด้วยเท้าข้างถนัดนะครับแต่มันก็จะไปอัพอีกสไตล์หนึ่งนะถ้ายืนปีกซ้ายผมว่าอัพ finishing เพิ่มขึ้นนะเพื่อให้จบสกอร์มากขึ้นนะครับเพราะว่าตอนนี้มันจบสกอร์มัน79เนาะ ดูจังหวะนี้ครับไปจนได้ครับวิธีบอลเปิดเข้าหัว ติดเซฟ ดูจังหวะการขึ้นเกมทางซ้ายแล้วมาตรงกลางแล้วเนี่ยจังหวะที่แบ็คขุบเข้าในพอดีนะครับเราจะจ่ายให้ปีกด้านนี้ได้นะครับแล้วก็ฝืนยิงขวาซะงั้นเนี่ย มันก็น้อยครั้งที่จะยิงด้วยซ้ายได้นะครับอ่ะลองดูนี่ปั่นด้วยซ้าย <laughs> นานๆทีจะง้างเท้าซ้ายยิงนะครับเมื่อจังหวะที่เราต้องการให้หลุยส์ฟิโก้ทำประตูได้นะครับเราก็ต้องใช้จังหวะการปั้นแหละครับ <laughs> การกดวิ่งนำทางเข้าไปในกรอบเขตโทษบ้างแหละครับผมจังหวะขุกขิกแล้วละอูโยกแล้วแตะแล้วเข้าทางหวดด้วยขวา นี่เป็นประตูเดียวของหลุยส์ฟิโก้ที่ทำได้ในคลิปนี้นะครับเพราะว่าผมเน้นเปิดมง <laughs> อันนี้จังหวะตัดเข้ามานะครับจะได้เห็นว่าเห็นหน้าใกล้ๆหน่อยเผื่อใครไม่รู้จักนะครับ <laughs> เผื่อใครดูไม่ทันนะฮะ นี่ turn ฮะ sole control ครับ แล้ว turn เป็นมักเซย turn ครับ ปั่นในซ้ายลูกนี้โอ้โหเต็มหน้าใครเลยยิงอีกทีหนึ่งปั่นก้อย แล้วซ้ำไม่ได้ ถามว่าเอาหลุยส์ฟิโก้ไปยืนเป็น AMF ดีหรือเปล่า ถ้าเกิดสไตล์เขาเป็น Creative Playmaker นะครับ ผมว่าจะเป็นตัวสร้างสรรค์เกมที่อันตรายมากนะครับ ด้วย pattern ค่าพลังของฟิโก้เนี่ยจะมีความสามารถมีเทคนิคสูงในการครองบอลนะครับครองบอลกับเท้า ball control การเลี้ยงบอลอะไรพวกนี้นะครับดีมากเลยนะฮะแต่ไม่มีdouble touch นะ ถ้าสไตล์ของเขาเป็น Creative Playmaker นะฮะยืน AMF เนี่ยโอ้โหมันจะเป็นตัวที่น่าเล่นมากๆเลยนะครับแต่สไตล์ของเขาเป็น Prolific Winger เราก็ต้องอัพค่าพลังให้ตาม pattern ที่เราจะเล่นนั่นเองนะครับผม สำหรับบางท่านที่อัพโดยการกด auto ไปแล้วเนี่ยถามว่าถ้าจะเอามาเปิดมง เน้นเปิดมงแม่นยำมากน้อยแค่ไหน มันก็แม่นในระดับหนึ่งนะครับ แต่มันอาจจะไม่สุดเท่ากับการเน้น passing แบบนี้นะครับผมถ้าเกิดคุณกด auto ไปมันก็จะเป็นการอัพตาม pattern ของนักเตะคนนั้นๆนะครับที่มีจุดเด่นแบบไหนก็แบบนั้นนะครับไม่ได้พลิกแพลงอะไรนะครับผมก็เล่นได้เล่นได้นะครับแต่ว่ามันอาจจะไม่ได้เน้นด้านใดด้านหนึ่งนะครับเน้นตามค่าความสามารถ pattern ของนักเตะไปเลยนะครับมันก็เล่นได้นะครับไม่ได้มีผิดอะไรมากนะครับผมโอเคนะครับสุดท้ายนี้ต้องขอขอบคุณคุณนันด้วยนะครับที่ให้ยืม ID รีวิวรวมถึงแอดมินฟุกที่รวบรวมประวัติให้เช่นเคยนะครับใครที่เพิ่งเข้ามาชมช่องอย่าลืมกด subscribe กดติดตามให้ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
解説は北澤
ท่านผู้ชมสามารถกด
The past is where it stays,
#รีวิวเวลตันด้านบน เ พื่อเลือกดูการรีวิวเวลตันคลิปอื่นได้เลยครับ
way back a year ago. I've changed for the better this time.
なくてもいいですよね。この立ち上がりでしっかり自分たち のペースをつかみたいですね。
I thought I would never be fine.
裏へのスルーパス。
I strive
おいい形ですよ。
クロスを入れる。
just to say I'm alright. And for the first time in a long time, I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain.
ゴールのこのパス。
Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay. I move on each and every day. The past is